ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับโครงการพาหมอไปพบพระสงฆ์ขึ้นห้างที่เดอะมอลล์โคราชค่ะพร้อมกับเปิดรับบริจาคโลหิตทุกหมู่เลือดในโครงการ MHeart สายโลหิตสายใจร่วมใจภักดิ์รักแม่แห่งแผ่นดินค่ะ ที่ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราชนะคะมีพิธีเปิดโครงการพาหมอไปพบพระสงฆ์ประชาชนและโครงการ MHeart สายโลหิตสายใจรวมใจภักดิ์รักแม่แห่งแผ่นดินโดยพระโสพลปริยัติวิธานเจ้าอาวาสวัดสแกพระอารามหลวงเจ้าคณะรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาจำนวนสามร้อยรูปร่วมงานและนายวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนัทกวีขาวฉลาดนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานายแพทย์สุผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานางจิดาภาด่านสุวรรณประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเทคนิคการแพทย์หญิงสิริลักษณ์เพียขุนทศหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยนะคะและก็ผู้สนับสนุนงานกว่าสองร้อยคนร่วมงานโดยมีนายปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ โดยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราช พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาโรงพยาบาลโชคชัยบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดและมูลนิธิพุทธบารมีก็ได้จัดโครงการพาหมอไปพบพระสงฆ์ประชาชนเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อถวายการรักษาแด่พระภิกษุอาพาธคณะสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาจำนวนสามร้อยรูปเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์มากขึ้นภายในงานนะคะให้บริการด้านการแพทย์สำหรับพระสงฆ์ได้แก่ตรวจวัดสายตาค้นหาต้อหินต้อกระจกรักษาทันตกรรมอาทิอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันการตรวจเอ็กซเรย์ปอดกายภาพบำบัดการแพทย์แผนไทยจีนนะคะสำหรับพระสงฆ์เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์มากขึ้นค่ะ อีกทั้งก็ได้จัดโครงการ MHeart สายโลหิตสายใจร่วมใจภักดิ์รักแม่แห่งแผ่นดินซึ่งร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาได้กำหนดจัดโครงการเปิดรับบริจาคโลหิตทุกหมู่เลือดจากประชาชนผู้ใจบุญในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ บริเวณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราชนะคะ ซึ่งงานนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ รวมไปถึงจิตอาสาผู้สนับสนุนการจัดงานบริจาคโลหิต อวัยวะ ซึ่งก็เป็นโครงการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือสังคม ในการจัดหาโลหิตสำรอง บรรเทาการจัดหาโลหิต เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยการดำเนินโครงการในแต่ละปีก็จะสำเร็จลุล่วงมิได้นะคะ ถ้าหากว่าขาดความร่วมมือร่วมใจ จากผู้มีจิตศรัทธาทุกหน่วยงานทุกองค์กรภาครัฐภาคเอกชน ที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนโครงการ MHeart สายโลหิตสายใจ รณรงค์จัดหาโลหิตโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติอีกด้วยค่ะ